ครับในเหตุผลในเรื่องของการเสนอร่างพระราชบัญญัติในเรื่องของผลไม้ไทยนะครับ ก็โดยสภาพทั่วไปพี่น้องชาวไทยแล้วก็ภาคเกษตรกรคงรู้ครับว่า ผลไม้ไทยเราเนี่ยมีเยอะมากแล้วก็บางปีนั้นเนี่ยครับผลไม้ไทยเราเนี่ยล้นตลาดแล้วก็ไม่มีราคาด้วยผมยกตัวอย่างอย่างเช่นกรณีมังคุดอย่างนี้ครับก็มีการเอามาเทกันที่หน้าศาลากลางลำไยอย่างนี้ครับก็ทุกปีพวกเราก็จะไปช่วยพี่น้องเชียงใหม่ลำพูนนะครับ เงาะทุเรียนนะครับ มังคุดนะครับลำไยนะครับก็หลักๆก็ 4-5 ประเภทนี้อย่างน้อยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริหารการจัดการเนี่ยเราน่าจะมีคณะกรรมการในระดับประเทศแล้วก็จะต้องมีการบูรณาการของกระทรวงที่เกี่ยวข้อง แล้วก็เราจะต้องวางแผนนะครับว่าในเรื่องของการปลูกผลผลิตการบำรุงการทำตลาด แล้วก็หน่วยงานที่จะมาดูแลในส่วนขององค์กรท้องถิ่นในพื้นที่ก็ดี มีหลายจังหวัดที่เขาสนใจในเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นในองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองเนี่ยเขาเคยตั้งงบประมาณมารับซื้อหรือประกันราคาของเงาะอย่างนี้ครับก็ถูกสตง.มาตรวจสอบนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาที่เกษตรกรส่วนใหญ่ยังไม่ได้แก้ปัญหาเป็นระบบเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นคลังผลไม้และผลไม้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์การท่องเที่ยวนะครับหลายคนก็มาเมืองไทยอยากจะกินผลไม้เรามีผลไม้ตลอดปีนะครับแล้วก็เป็นผลไม้ที่อร่อยด้วยนะครับทุเรียนเราก็แข่งขันได้มังคุดเราก็ถือว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้ไทย นะครับเราไม่แพ้ประเทศอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องผลไม้ไทยถ้าเรามีกฎหมายรองรับเรามีคณะกรรมการที่มาดูแลนะครับและเกษตรกรมีความเชื่อมั่น เกษตรกรชาวสวนเนี่ยครับมีความมั่นคงแล้วก็รู้ได้ด้วยปลูกวันนี้ปีหน้า เรามีราคาเท่าไหร่นะครับวันนี้เรามีประเทศเพื่อนบ้าน หลายประเทศที่มาทำธุรกิจแบบชนิด รวบหัวรวบหางเลยนะครับอย่างกรณีประเทศจีนเข้ามาตั้งลงเรื่องทุเรียนนะครับเพียงแต่เราปลูกเอาไว้ แล้วเขาก็มาเหมาสวนแล้วเขาตั้งลงเองเขาส่งขายไป ในประเทศของเขาเพราะฉะนั้นในเรื่องของแกปในเรื่องของภาษีหรือ รายได้จากการที่เขาเหมาสวนเนี่ยมันต่ำมากเพราะฉะนั้นเรื่องพรบฉบับนี้ครับเรายังไม่มีความชัดเจนนะครับเรายังไม่เป็นหลักประกันพอในให้เกษตรกรชาวไทยที่มาสนใจแล้วก็ทำผลไม้ไทยเป็นมืออาชีพ แล้วก็คณะกรรมการหลายเรื่องนะครับที่เราน่าจะต้องสอบถามพี่น้องประชาชนตามรัฐธรรมนูญมาตรา 77 นะครับว่าการที่รัฐสภาหรือสสเสนอกฎหมายหรือองค์กรท้องถิ่นเสนอกฎหมายเนี่ยจะต้องได้รับการมีส่วนร่วมความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน นะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดมาเป็นประเด็นคำถามสัก 3-4 ประเด็นแล้วก็คำถามอาจจะเป็นสัก 7-8 หัวข้อในเรื่องของการที่จะมาสอบถามพี่น้องประชาชนว่าเรื่องอย่างนี้นะครับมันเรื่องใหญ่ระดับประเทศนายกรัฐมนตรีคงจะต้องเสียสละอำนาจในเรื่องของการมานั่งหัวโต๊ะไหม ท่านรัฐมนตรีของกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงที่เกี่ยวข้องซึ่งมันหลายหน่วยงานมากในการที่จะมาบูรณาการเพื่อที่จะเกิดความมั่นคงมีเสถียรภาพและก็มีความมั่นใจมีความมั่นใจทั้งในส่วนของภาคเกษตรกรมีความมั่นใจในเรื่องของตลาดมีความมั่นใจในเรื่องของตลาดผู้ซื้อนะครับและความปลอดภัยในเรื่องของพืชผลไม้ไทย นะครับเพราะฉะนั้นผลไม้ไทยเนี่ยบางเรื่องเราจะต้องวางแผนในเรื่องของการสารพิษปนเปื้อนต้นทุนการผลิต นะครับสิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นล้วนแต่เป็นปัญหาคำถามที่พี่น้องประชาชนเวลาออกมาประท้วงนะครับก็จะมาบอก ภาครัฐบาลว่า ไม่คุ้มทุนวันนี้มังคุดเหลือกิโล4 บาท แล้วเขาลงทุนไปต้นทุนมันสูงกว่าราคาขายได้ เงาะลำไยอย่างนี้ครับทั้งสวนเนี่ยเหมาสวนแล้วก็จะต้องขอความอนุเคราะห์ ในจังหวัดผ่านหอการค้าบ้างผ่านท้องถิ่นที่ส่งไปซึ่งอย่างนี้มันไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืน นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแก้กฎหมายอย่างนี้ครับเราต้องฟังพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นเจ้าของสวนพี่น้องที่เป็นตัวแทนนายหน้าพี่น้องที่มีส่วนเกี่ยวกับผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดเป็นเรื่องของการทำแพคเกจจิ้งในเรื่องของระบบโลจิสติกในเรื่องของการขนส่งในเรื่องของการที่จะวางแผนการขนส่งแบบชนิด ทางอากาศอย่างนี้ครับเพื่อความรวดเร็วอย่างนั้นมิฉะนั้นแล้วผลไม้ในเรื่องของลำไยอะไรก็จะเสียนะครับเนี่ยผมคิดว่ามันมีรายละเอียดมากเพราะฉะนั้นถ้าเรา วางแผนแก้กฎหมายให้หน่วยงานที่ประสานหน่วยงานที่มาร่วมหน่วยงานของกองทุนที่รัฐบาลจะต้องให้งบกลางเข้าไปสมทบอะไรอย่างนี้ครับ มันก็จะเป็นระบบ ที่พี่น้องประชาชนนะครับมีที่พึ่งแล้วก็ไม่หนีไปประกอบอาชีพอื่น นะครับเมื่อไม่หนีไปประกอบอาชีพอื่นมีความต่อเนื่องในการ ทำธุรกิจอย่างนี้ก็มีความชำนาญเพิ่มขึ้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับเป็นเหตุผลเบื้องต้นครับ คือผมคิดว่าเราก็ฟังข้อมูลอยู่แล้วก็เราต้องการฟังความคิดเห็นของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับเพราะในส่วนตัวแทนของคณะกรรมการในการที่จะมาบริหารเรื่องของ ผลไม้ไทยนั้นเนี่ยต้องมาจากทุกภาคส่วนในสัดส่วนที่เหมาะสม ต้องมาจากตัวแทนของทุกภาคส่วนในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับเช่นตัวแทนของทุเรียน ตัวแทนของเงาะลำไยมังคุดอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องมาเป็นคณะกรรมการแล้วก็สามารถที่จะขยายว่าผลไม้อื่นจากที่นี่อาจจะรวมไปจนถึงพืชผักได้ด้วยนะครับก็แล้วแต่ในเรื่องของคณะกรรมการเป็นผู้กำหนดว่าคำจำกัดความของผลไม้ไทยให้รวมถึงอะไรบ้าง นะครับอันนี้ก็ถือว่า เปิดกว้างเอาไว้นะครับแล้วก็ในเรื่องของคณะกรรมการที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะต้องไปสรรหาในผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับว่าภาครัฐจะต้องกี่เปอร์เซ็นต์คณะกรรมการชุดนี้จะต้องมีกรอบหน้าที่และอำนาจอย่างไรบ้าง นะครับและก็งบลงทุนในเรื่องของการที่จะไปดูแลเช่นในเรื่องของ ต้นทุนการผลิต ว่าปุ๋ยมีราคาอย่างยังไง วัชพืชยาที่มาปราบวัชพืชล้วนแต่เป็นองค์ประกอบในเรื่องของการกำหนดต้นทุนราคาทั้งสิ้นในแต่ละรอบปีแล้วเพราะฉะนั้นการวิจัยก็ดีหรือการหาตลาดในเชิงรุกก็ดีเราอาจจะทำสัญญาเหมือนกับการท่องเที่ยวนะครับว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเขาเซ็นสัญญาข้าม2 ปี 3 ปีนะครับผลไม้ก็เหมือนกันเราสามารถที่จะวางแผนเพื่อจะเอาเงินเข้ามาก่อนแล้วเราก็จะส่งไปทีหลังนะครับซึ่งตรงนี้ครับผมคิดว่า มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องนำเทคโนโลยีเราจะต้องนำนวัตกรรม นะครับและเราก็จะต้องนำในหลักประกันในเรื่องของลิขสิทธิ์ในเรื่องของ GI ในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยพืชกาแฟพืชอะไรสิ่งต่างๆเหล่านี้เราสามารถที่จะมารวมได้ทั้งนั้นทุเรียนอย่างนี้ครับวันนี้มีการปลูกกันมากเหลือเกิน พอปลูกกันมากเนี่ย demand supply มันก็ไม่ balance กันนะครับเมื่อเราปลูกผล ทุเรียนมากอย่างนี้ครับมันก็จะเป็นอำนาจการต่อรองของผู้ซื้อ นะครับเมื่อเราเห็นว่ามันมากผู้ซื้อ เท่าเดิมโดยไม่มีหน่วยงานเข้าไปทำตลาดอย่างนี้ครับเราก็จะถูกเอาเปรียบนะครับ ก็คือเป็นประเด็นข้อกฎหมายที่เราจะถามพี่น้องประชาชนโดยพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะมาตอบได้ในประเด็นเช่นตั้งแต่มาตรา 6 มาตรา 7 8 9 10 11 16 17 อะไรประมาณนี้มันก็จะเกี่ยวอำนาจในรูปแบบของโครงสร้างองค์กรว่าเช่นเราจะถามว่าท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานอย่างนี้ท่านเห็นด้วยไหมคณะกรรมการประกอบด้วยอย่างนี้ท่านเห็นด้วยไหมอะไรอย่างนี้ครับ วาระดำรงตำแหน่งให้กองทุนให้กรมส่งเสริมการเกษตรที่จะเข้ามาเป็นผู้ ขับเคลื่อนอะไรเนี่ย เป็นองค์กรหลักท่านเห็นด้วยอย่างไรหรือท่านไม่เห็นด้วยอย่างนี้ท่านจะมีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับท่านก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านเข้ามาในเว็บไซต์ของสภาผู้แทนราษฎรได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเพื่อที่จะให้ทางสภานะครับเราก็จะไป นำไปแก้ไข นะครับว่าพี่น้องประชาชนคนที่เขามีอาชีพทางด้านนี้โดยตรงเขาติงมาเขาเสนอแนะเขาให้ข้อสังเกตว่า ถ้าส่วนนี้เพิ่มเข้าไปแล้วก็จะก่อให้เกิดผลดีนะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้หรือว่าส่วนใดที่มีอยู่ในฉบับร่างนะครับผมเรียนให้ทราบว่าฉบับที่ผมร่างเนี่ยมันเป็นตุ๊กตานะครับไม่ได้หมายความว่าจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะฉะนั้นเปลี่ยนแปลงได้หมดนะครับมันก็เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับที่ให้โอกาสและก็ให้สิทธิ์ของพี่น้องประชาชนได้เข้ามาตรวจสอบได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะ เพิ่มเติมตัดตอนแสดงข้อสังเกตแสดงข้อกังวลข้อห่วงใยนะครับแต่เราฟังทุกด้านนะครับไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดเราอยากฟังข้อมูลจากข้อเท็จจริงแล้วก็กฎหมายฉบับนี้ในที่สุดแล้วพี่น้องประชาชน ซึ่งเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จะต้องมาพิจารณาในการประชุมสภาเมื่อวิปรัฐบาลบรรจุเข้าวาระในเรื่องของขบวนการออกกฎหมายต่อไปครับ ครับก็ผมก็เชิญชวนพี่น้องนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ มีธุรกิจ ทางด้านผลไม้ไทยนะครับก็ได้ มาอ่านรายละเอียดพี่น้องที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายพี่น้องที่มีความเชี่ยวชาญในด้านเรื่องของการส่งผลไม้ต่างประเทศส่งออกหรือว่านำเข้าก็ดีนะครับผมอยากให้มีผู้มีประสบการณ์นะครับโดยตรง ทุก sector ทุกภาคส่วนนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในกฎหมายฉบับร่างพรบผลไม้ไทยนะครับที่ผมเสนอพร้อมกับเพื่อนสมาชิกของพรรคภูมิใจไทยนะครับและก็ ทางฝ่ายนิติบัญญัติก็คือสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นสื่อกลางในการที่จะนำเสนอปัญหาเหล่านี้ผ่านพี่น้องประชาชนฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะใช้สื่อ ในการแสดงความคิดเห็นในผ่านเว็บไซต์ผ่าน Facebook ในส่วนของสภาผู้แทนนะครับตาม ชื่อที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้นะครับว่าท่านจะใช้ช่องไหนในการที่จะสื่อสารกับทาง สภาผู้แทนราษฎรต่อไปครับ